ครับก็สวัสดีครับช่างตุ้มครับวันนี้นะครับ ผมจะ test หัวนี้ ทำทำเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ test ตัวนี้ผมว่าจะแปลงใส่ไอ้ตัวร่อนข้างบนด้วย เพราะว่ายังยังไม่มีลูกค้า ลูกค้าจองนะครับ ถ้าเกิดว่า ผมจะขายเฉพาะตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้นะครับจากน็อตฐานขึ้นมา หรือว่าลูกค้าจะเอาเฉพาะตัวนี้ก็ได้ ครับเฉพาะหัวสีเนี่ยระบบแซมสามที่ผมทำ ห้องนี้เป็นห้องเป็นห้องเครื่องของแซมสี กระบอก กระบอกเป็นตัวหกเหลี่ยมเขียวนะครับเป็นตัวหกเหลี่ยมเขียว มันจะพอดีกับล็อกตะแกรงเลยนะครับ มีรู สามรูข้างละสามรูเป็นหกรู หกรูตัวนี้ระบบดูดดีนะครับดีมาก ผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเทสให้ดูนะครับ หนักๆนะครับอันนี้คือเอาไปรับจ้างได้เลย นะครับไม่ต้องใช้ทนุถนอมมากนะครับแกนตัวนี้เป็นแกนใหญ่ เกลียว เกลียวใหญ่นะครับสึกยาก สึกช้ามากครับรุ่นนี้สึกช้าที่สุด นะครับ ถ้าเป็นรุ่นของแซมแซมสามเนี่ย เกลียวมันเล็ก เกลียวมันเล็กนะครับมันสึกเร็วกว่ารุ่นนี้การนำข้าวช้ากว่า เดี๋ยวมาเทสกัน ผมจะให้ดูมิเตอร์แอมเวลามอเตอร์ทำงานด้วย เนี่ย อันนี้คือปล่อยหมดเลยสิบสี่สิบห้านะครับ อันนี้คือผมปล่อยหมดเลยนะ ดูจังหวะข้าวที่ไหลนะครับ อันนี้ผมทำเสร็จก็ยังไม่ได้ test สักทีครับยังไม่ว่าง test อันนี้คือผมปล่อยหมดเลยนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่มีเครื่องสีอยู่แล้วมีมอเตอร์อยู่แล้วนะครับ เครื่องตัวนี้ผมเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดนะครับข้างในเหมือนเครื่องใหม่เลย แต่ว่าผมจับเอาจุดแข็งของแต่ละรุ่นมาใส่กันนะ เห็นมีพี่ๆโทรมา สอบถามนะครับว่า สีใช้งานหนักจริงๆนะครับถ้าใช้งานหนักนะครับ ถ้าใช้งานหนัก ถ้าเรามีเครื่องสีเครื่องเดียวเนี่ย ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่า เพราะว่า แกนนะครับเวลาเราสีมันมันจะค่อยๆร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับ อันนี้ก็ทำให้แกนสึกไวนะครับ สมควรจะมีเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องที่กระเทาะเปลือกอีกเครื่องหนึ่งเป็นเครื่องที่ขัด แต่ก็สำหรับใครที่มีมอเตอร์อยู่แล้วมีเครื่องสีอยู่แล้วนะครับ อยากเอาหัวรุ่นนี้ไปติดติดตั้งของตัวเองเลยนะครับ ก็เอาไปยึดน็อตแค่สี่ตัว นะครับหนึ่งสอง สามสี่ สี่ตัว เอาไปยึดน็อตแค่สี่ตัวแล้วก็ตั้งสายพานให้ตรงแค่นั้นนะครับ หัวชุดนี้ผมขายสามพันเก้านะครับสามพันเก้าห้าร้อยนะครับ รวมส่ง อันนี้คือแกนใหม่ลูกปืนใหม่ครับแกนใหม่ลูกปืนใหม่ แล้วก็จัดเข้าระบบแกนสาม คือจุดแข็งของแต่ละรุ่นนะครับ อยู่ที่หัวนี้เลย แต่ถ้าสำหรับใครที่อยาก ที่อยากได้ชุดลั่นเพิ่มนะครับผมก็จะติดให้ ถ้าติดชุดลั่นเพิ่มก็เพิ่มเพิ่มตังค์ขึ้นมา สามพัน แต่ถ้าไม่ติดก็ สามพันเก้าร้อย ห้าร้อย ก็จบ คือเราเอาไปตั้งใส่ของเราได้เลยถ้ามีเครื่องสีนะครับ หรือว่า อยากได้ไปทั้งเครื่องเลย อยากได้ไปทั้งเครื่องเลยผมขายเครื่องนี้รวมมอเตอร์นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ เจ็ดพันห้าหรือเจ็ดพันประมาณนี้ หรือว่าพี่ๆท่านไหนที่มีเครื่องสีแล้วมันเก่านะครับสีไม่ได้อย่างนี้ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สองนะครับ หรือว่าส่งชุดหัวชุดนี้มาให้ผมทำได้เลย นะครับส่งชุดหัวชุดนี้ มาให้ผมจัดเข้าระบบให้ได้ ถ้าอยากได้เหมือนในคลิปนะครับ การสีข้าวจริงๆแล้วก็ข้าวก็มีเศษฟางพวกนี้ด้วย เอาอะไรเหรอ นี่นะข้าวข้าวหนึ่งกระสอบนะครับข้าวหนึ่งกระสอบหมดแล้ว ส่วนวันนี้นะครับผมมีงานซ่อมที่ที่บางโคน ส่วนลูกค้าท่านไหนที่อยู่ทางนั้นนะครับ ถ้าผมผ่านไปนะจะไม่ได้เสียค่าช่างแพงก็ โทรหาผมได้นะครับที่เบอร์ผมได้เลย โอเคครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยครับสวัสดีครับ